Wow!
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่บางแสนโตชิน หรือที่หลายคนเรียกกันว่าตลาดญี่ปุ่นบางแสน ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่จำลองบรรยากาศแบบญี่ปุ่นมาไว้ที่บางแสนจังหวัดชลบุรี บอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายเที่ยวสายถ่ายรูปหรือสายกินต้องห้ามพลาด บางแสนโตชินตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดปาร์คอินในตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเดินทางง่ายมากครับใครที่ขับรถมาก็มีที่จอดสะดวกสบาย เมื่อเดินเข้ามาบรรยากาศที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสไตล์ญี่ปุ่นตกแต่งด้วยโคมไฟแดงมีป้ายร้านค้าลายญี่ปุ่น และที่พิเศษคือตู้กดน้ำและฝาท่อที่ทำออกมาให้เหมือนที่ญี่ปุ่นเป๊ะ ที่นี่มีร้านอาหารและของกินญี่ปุ่นเพียบ ใครที่ชอบราเมนซูชิทาโกยากิ หรือขนมสไตล์ญี่ปุ่นเช่นไดฟุกุโมจิหรือเมลอนปังก็มีให้เลือกเยอะมาก ร้านขนมบางร้านก็นำเข้าวัตถุดิบจากญี่ปุ่นแท้ๆด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีคาเฟ่บรรยากาศดีๆ ให้ได้นั่งชิลจิบชาเขียวหรือมัทฉะลาเต้ และถ้าใครเป็นสายช้อปปิ้งก็มีร้านขายของฝากสไตล์ญี่ปุ่นเช่นของเล่นฟิกเกอร์พวงกุญแจและเสื้อผ้าเก๋ๆด้วย แน่นอนว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วต้องได้รูปสวยๆกลับไป จุดเด่นของบางแสนโตชินคือมีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบไม่ว่าจะเป็น ซุ้มโคมไฟแดงที่ให้ฟีลเหมือนเดินอยู่ในโตเกียว ตรอกเล็กๆที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ ตู้กดน้ำญี่ปุ่นที่เป็นไอคอนของที่นี่ ป้ายสถานีรถไฟที่จำลองจากญี่ปุ่น ใครที่ชอบถ่ายรูปแนวญี่ปุ่นหรือสตรีทฟู้ดมาที่นี่คือครบจบในที่เดียวเลย เวลาเปิดปิด ตลาดบางแสนเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา แนะนำให้มาเดินช่วงเย็นๆ ถึงค่ำๆ เพราะบรรยากาศตอนเปิดไฟโคมสวยมาก ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นพิเศษ ถ้าอยากได้ฟีลชิลคนไม่แน่นแนะนำให้มาในวันธรรมดานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบางแสนโตชินใครที่ชอบเที่ยวแนวญี่ปุ่นแบบนี้ หรือกำลังมองหาสถานที่ใหม่ๆ ในบางแสนต้องลองแวะมาให้ได้นะ ต่อไปเราจะพาทุกคนมาเดินเล่นที่ตลาดปาร์คอินบางแสนหรือเดอะพาร์คอินมาร์เก็ตแหล่งรวมความสนุกและของอร่อยยามค่ำคืนในบางแสนจังหวัดชลบุรีถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตลาดปาร์คอินตั้งอยู่บนถนนบางแสนสายสี่เหนือตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรีการเดินทางสะดวกสบาย และที่จอดรถกว้างขวาง เมื่อเข้ามาในตลาดคุณจะพบกับบรรยากาศที่คึกคักมีร้านค้ามากมายทั้งของกินเสื้อผ้าและสินค้าแฮนด์เมดบรรยากาศเหมาะกับการเดินเล่นชิล ฮ่าฮ่า ที่นี่มีอาหารและของกินหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารทะเล หรือสตรีทฟู้ดต่างๆทำให้คุณสามารถลิ้มลองอาหารอร่อยๆได้อย่างจุใจ นอกจากการช้อปปิ้งและกินของอร่อยแล้ว ตลาดปาร์คอินยังมีมุมแสดงศิลปะเช่นวาดภาพเหมือน และการแสดงดนตรีสดให้คุณได้เพลิดเพลินกับเสียงเพลงขณะเดินเล่น ตลาดปาร์คอินเปิดให้บริการทุกวันพฤหัสบดีวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาแนะนำให้มาในช่วงเย็นถึงค่ำเพื่อสัมผัสบรรยากาศที่คึกคักและสนุกสนาน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตลาดปาร์คอินบางแสนถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ชิลๆในยามค่ำคืนที่นี่คือคำตอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย